เมนูไข่ยัดไส้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผักสามสีที่เราเลือกใช้กันก่อน นี่ตะกร้านี้มาเลย แวบรวมกับอันนี้ด้วย นี่เรามีข้าวโพดอ่อน เช่นนี้ข้าวโพดอ่อนนะครับ ถือเป็นผักที่เด็กๆชอบมาก รับรองอันนี้ผมทำให้บ่อยมาก พอหั่นปุ๊บ โอ้โห ออกมาเป็นดอกไม้เลยอ่ะ ข้อ 2 นี่เลย แครอทนั่นเองนะครับ สีสันสดใสมาก แครอทเนี่ยเบต้าแคโรทีนสูง สารต้านอนุมูลอิสระเพียบ กินเข้าไปเนี่ยดีแน่นอน เรามีสีเขียวนะครับ นี่มาจากถั่วลันเตานั่นเองนะครับ วิตามิน A สูงมาก รับประกันเลย เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายป้องกันหวัดเนาะผิวพรรณดี นี่ถั่วลันเตา แล้วก็เรามีโปรตีนให้ด้วยจากนี่ หมูสับนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำไส้ซะก่อน วิธีการคิดง่าย ๆเลย เมนูนี้เป็นเมนูที่เด็กๆชอบกินง่าย สีสันสดใสที่สำคัญนะครับ ผักทุกอย่างที่มีประโยชน์เนี่ยถูกหั่นให้อยู่ในรูปแบบเล็กๆ เวลาเด็กๆกินเข้าไปเด็กๆจะกินง่าย และทุกคำที่เด็กๆกินเนี่ย คุณค่าแบบอัดเต็มอ่ะครบถ้วนนะครับ เริ่มกันเลย หอมใหญ่ เราจะหั่นหอมใหญ่แบบละเอียดละเอียด เอาไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับข้าวโพดอ่อนนะครับ หั่นข้าวโพดอ่อนให้มันเป็นดอกไม้เฮ้ยน่ารักอ่ะ เนี่ยประมาณนี้สุดท้ายคือแครอทนั่นเองแครอทจะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ ผักสามสีเราถูกเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผักเราไปผัดเป็นไส้ให้เรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นกันเลย ตั้งไฟเลย น้ำมันนะครับ เหมือนเดิมใช้น้ำมันดีๆ น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมัน canola oil เดี๋ยวเราจะเอาหอมใหญ่ของเราลงผัดก่อน น้ำมันร้อนแล้วนะครับ หอมใหญ่ลงไป1/4ถ้วย หอมใหญ่นะครับ เป็นผัก สไตล์แบบพวกผักหัวที่ สุกยากหน่อย แล้วก็มีความปลา ที่เด็กๆไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ว่าเมื่อเขาสุกแล้วนะครับ เขาจะมีความหวานอร่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องผัดหอมใหญ่ของเราให้สุกก่อน อ้าว พอหอมนะครับนี่มันใสแล้วก็ตามด้วยหมูใช้หมู1/3ถ้วยนะครับ เมื่อหมูเราสุกแล้วนะครับ แครอทไปก่อนนี่ตามด้วยข้าวโพด ผัดไปสักครู่นะครับ อย่าให้แบบแครอทของเราเละมาก อย่าให้มีความกรอบของแครอทแล้วก็ข้าวโพดอยู่ด้วยนะครับ เราก็จะใส่ถั่วลันเตาไปเลย ถั่วลันเตาใส่ไปแป๊บเดียว สวยมาก จากนั้นนะครับอย่ารอช้าปรุงรสเลย เราจะปรุงรสด้วยมีน้ำปลาช้อนชาหนึ่ง ซีอิ๊วช้อนชาหนึ่ง เนื่องจากว่าเราจะไม่ใส่ปรุงรสในไข่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไส้ของเราก็ต้องมีรสชาติค่อนข้างเข้มนิดหนึ่ง นี่เลยเด็กๆชอบซอสมะเขือเทศเดี๋ยวขอใส่เป็นช้อนโต๊ะนึงก่อน ตอนนี้ ชิมก่อน ว่าไส้ของเราโอเคไหม โอเคละ ไป พักไส้ไว้ก่อนเลย ถ้าลูกครอบครัวไหนนะครับกินเผ็ดพอได้ ใส่พริกไทยไปนิดนึง เด็ดอ่ะหอมอร่อยไส้พร้อมนะครับถึงเวลาทำไข่แล้วก็ห่อซะ เอาไข่ใส่ไปเลย ใส่น้ำมันลงในกระทะนิดหน่อยนิดเดียวเองแล้วก็ตั้งไฟเมื่อกระทะเราร้อนนะครับนี่ให้มือสัมผัสดูกระทะเราร้อน เนื่องจากว่าไข่เราบางมากไม่ต้องรอให้แบบโอ้โหร้อนจัดนะออกจากไฟได้เลยเทอย่างนี้ เกลี่ย นี้เลยอะเร็วปะ แป๊บเดียวไข่สุก ถ้ากลัวไข่ยังไม่สุกนะครับก็ เอามาตั้งต่อได้ ปุ๊บปิดไฟเลยนะครับให้ความร้อนจากกระทะทำให้ไข่สุกต่อไปเรื่อยๆนิดหนึ่งเราตักไส้ของเราใส่ตรงกลาง แล้วเราก็ห่อเลย ทะแดน สวยเลยอ่ะเสร็จปุ๊บนะครับจัดจานเลยให้สวยงาม นี่นะครับเรียบร้อยไข่ยัดไส้ ชิ้นสวยๆจัดใส่จานให้ลูกเรากินชิ้นหน้าตาไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเราชิมเอง มาชิมเลยขอชิมแบบคำใหญ่ๆเหมือนเดิมโอ้โห ดูไส้มันแบบจุกมากกินเลยนะครับ รสชาติมันดีมาก มันเป็นรสชาติแนวแบบหวานเค็มเปรี้ยวนิดๆมีรสสัมผัสที่กรอบๆของผักอยู่นะครับแครอทยังกรอบอยู่เลย ทุกอย่างมันแบบไม่มีความขม มีแต่ความหวานความชุ่มฉ่ำ รับรองว่า ถ้าเราอุตส่าห์ตั้งใจทำขนาดนี้รสชาติออกมาขนาดนี้ลูกไม่กินนะ เป็นไปไม่ได้ ไปเสิร์ฟกันเลย 2 เมนูผัดเปรี้ยวหวานกับไข่ยัดไส้ก็พร้อมเสิร์ฟเด็กๆกันแล้วช่วงหน้ามีอีกหนึ่งเมนูกับซุปร้อนๆอย่างซุปมักกะโรนีห้ามพลาด